มองถูกท่า ทุกข์ก็คลาย สลายเอง มองอะไร ให้เห็น เป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคน ถ้าคนหา มีสิ่งสอนเสมอกัน มีปัญญาจะพบว่าล้วนมีพิษ เออ อนิจจัง เอย จะมองทุกข์หรือมองสุข มองให้ดี ว่าจะเป็นอย่างที่เรานึก หวัง หรือเป็นไป ตามปัจจัย ให้ระวัง อย่าคลุมคลั่ง จะมองเห็น เป็น ธรรมดา มอง โดยใน ให้มันสอน จะถอนโศก มองเยกโยกมันไม่สอนนอน เป็นบา มองไม่เป็นจะโทษใคร ที่ไหนมา มองถูกท่า ทุกข์ก็คลาย สลาย เอง